ฐานเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ หัวใจคนก้าวหน้า ทรงประกาศเกษตรทฤษฎีใหม่ครั้งแรกที่แม่โจ้ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ได้ทรงประกาศเกษตรทฤษฎีใหม่ครั้งแรกในประเทศไทย ณ อาคารแผ่พืช สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ ความว่าทฤษฎีใหม่เป็นวิธีปฏิบัติการเกษตรอีกแนวทางหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่มีที่ดินจำนวนน้อย มีหลักสำคัญอยู่ว่า แต่ละแปลงจะแบ่งออกเป็นส่วน สมมุติว่าแปลงหนึ่งมี สิบห้า ไร่ จะปลูกข้าว ห้า ไร่ ปลูกไม้ผล พืชไร่ และพืชผักสวนครัว ห้า ไร่ ขุดสระน้ำ สาม ไร่ ปลูกที่อยู่อาศัยและอื่นๆอีก สอง ไร่ ผู้เยี่ยมชมแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จะได้รับประสบการณ์ ความรู้ และแนวทางในการวางแผนการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ เพื่อทำการเกษตรแบบผสมผสาน ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยมีกิจกรรมภายในแปลงสาธิตดังกล่าว จำนวน เก้า กิจกรรมที่รอให้ผู้เยี่ยมชมเข้ามาศึกษาหาความรู้ ฐานเรียนรู้เกษตรล้านนา วิถีแห่งธรรม ฐานเรียนรู้วัฒนธรรมเกษตรล้านนา เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี การทำนุบำรุงศิลปกรรมพื้นบ้านล้านนา มีการจำลองกลุ่มบ้านล้านนา และวิถีของคนล้านนา มีแปลงสาธิตเกษตรธรรมชาติ และเกษตรอินทรีย์ มีนิทรรศการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านเกษตรล้านนา การไถนาโดยใช้สัตว์ วัฒนธรรมการปลูกข้าว การดูแลป้องกันศัตรูพืช การเก็บเกี่ยว การปลูกผักสวนครัวหลังบ้าน และริมรั้วบ้าน และเป็นสถานที่ฝึกอบรม เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรม ประเพณีการเกษตรล้านนา ให้แก่นักเรียน นักศึกษา เยาวชน เกษตรกร และผู้ที่สนใจในการเข้าศึกษาดูงาน ฐานเรียนรู้นวัตกรรมแห่งการพัฒนาพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ พบกับการจัดแสดง นวัตกรรมการปรับปรุงพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ อาทิเช่น การช่วยชีวิตเอ็มบริโอ การเพิ่มจำนวนโครโมโซม การใช้เครื่องหมายพันธุกรรมในการคัดเลือกพืช ทำให้ได้ลูกผสมที่มีลักษณะแปลกใหม่ สวยงาม ในเวลาอันรวดเร็ว มีการจัดแสดงพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ที่ได้พัฒนาขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น ลูกผสมหน้าวัว ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเอ็มบริโอ ปทุมมาที่ได้พัฒนาพันธุ์โดยใช้ความรู้และเทคนิคทางการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและพันธุศาสตร์มาบูรณาการจนได้สายพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะแปลกใหม่สวยงาม หงเหินที่ได้พัฒนาพันธุ์โดยการผสมระหว่างสายพันธุ์ป่ากับสายพันธุ์การค้าที่ทำให้ได้หงเหินที่มีลักษณะแปลกใหม่สวยงาม นอกจากนี้ยังจัดแสดงไม้ดอกและไม้ประดับต่างๆเช่น แอฟริกาไวโอเลต บีโกเนีย พรม เป็นต้น รวมทั้งจัดแสดงวิทยาการความก้าวหน้าในการปรับปรุงพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับอีกด้วย ฐานเรียนรู้มหัศจรรย์พันธุ์ไม้ฟอกอากาศพบกับการจัดแสดงพันธุ์ไม้ฟอกอากาศสายพันธุ์ดีหลากหลายสายพันธุ์ ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ทำการเพาะเลี้ยงเอาไว้ พันธุ์ไม้ฟอกอากาศนอกจากจะเป็นพันธุ์ไม้ที่ใช้ตกแต่งให้ความสวยงามและช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ที่อยู่อาศัยแล้วแต่ยังช่วยฟอกอากาศด้วยคุณสมบัติช่วยดูดสารพิษจากหมอกควันและช่วยดูดฝุ่นละอองในอากาศขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่วนเวียนอยู่รอบๆตัวเรารวมถึงช่วยดูดสารพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ และไม้ฟอกอากาศ ยังเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องอยู่ในอาคารที่เปิดเครื่องปรับอากาศวันละหลายๆชั่วโมงอากาศภายในจึงเป็นภัยเงียบโดยเราไม่รู้ตัวมีการจำหน่ายพันธุ์ไม้ฟอกอากาศเพื่อให้ผู้เยี่ยมชมนำไปใช้งานอีกด้วย ฐานเรียนรู้พันไม้หลากสีสัน แห่งทุ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ คือพื้นที่แลนด์มาร์คและจุดเช็คอินแห่งใหม่ของภาคเหนือด้วยขนาดพื้นที่ของฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้จำนวน หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไร่ที่มีการจัดวางภูมิทัศน์สถาปัตยกรรมและมีการปลูกไม้ดอกหลากสีที่สวยงดงาม ผสมผสานกันอย่างลงตัวด้วยแปลงไม้ผลเศรษฐกิจเพื่อการส่งออกได้แก่ลำไยมะม่วงพันน้ำดอกไม้ และพันธุ์มะม่วงมหาชนก พร้อมทั้งแปลงพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพทำให้เกิดพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร Agro-tourism แห่งใหม่ที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวและพักผ่อนของครอบครัวโดยมาพร้อมด้วยองค์ความรู้ที่สามารถถ่ายทอดสู่ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมและมีกิจกรรมการจัดทำแปลงสาธิตและฐานเรียนรู้ที่หลากหลายในพื้นที่ฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ฐานเรียนรู้ Amazing สองชีวภัณฑ์ระดับโลก Silver Nano คือ นวัตกรรมสารชีวภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพการป้องกันเชื้อโรคโดยใช้เป็นยาฆ่าเชื้อและทำความสะอาดเครื่องมือผ่าตัดรวมทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ผลิตจากโลหะเงินที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทคโนโลยีนาโน เป็นผลิตภัณฑ์พร้อมใช้งาน มีความปลอดภัย มีค่า พี เอช เป็นกลาง ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนผิวหนัง และพื้นผิวที่สัมผัส ใช้ได้กับทุกพื้นผิว ทุกพื้นที่ และสัมผัสร่างกายได้ สารชีวภัณฑ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของวัชพืช ไบโอนาย เป็นนวัตกรรมที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ร่วมกับบริษัทนาวาเทค ประเทศไทยจำกัด คิดค้น และผลิตขึ้นมา เพื่อนำไปสู่การลดอันตราย จากการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชที่เกิดจากการสัมผัส สูดดมสารเคมีในทางการเกษตร และเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ให้เกษตรกรที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายและมีประสิทธิภาพในการกำจัดวัชพืช ยังผลทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดี แก่เกษตรกรในระยะยาวอีกด้วย ฐานเรียนรู้แปลงกัญชาเพื่อรักษาโรคใหญ่ที่สุดในอาเซียน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ลงนามความร่วมมือวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์กัญชาและกัญชงเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์กับกรมการแพทย์และองค์การเภสัชกรรมเพื่อร่วมวิจัยและพัฒนาพืชกัญชาและกัญชงในระบบเกษตรอินทรีย์ในระดับอุตสาหกรรมโดยได้ปลูกกัญชาอินทรีย์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ต้น เป็นแปลงปลูกกัญชาที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน พิเศษสุดสำหรับผู้เข้าเยี่ยมชม สามารถถ่ายภาพกับแปลงปลูกกัญชา รูปแบบการปลูกนอกโรงเรียน outdoor ได้อีกด้วย ฐานเรียนรู้ความงดงามแห่งพืชผัก คุณค่าที่งดงามของความเป็นพืชผัก มีความหมายที่กว้างขวางยิ่งนัก ผู้เข้าเยี่ยมชมจะได้รับคุณค่าความงดงามของพืชผัก ที่ผลิตในระบบเกษตรอินทรีย์มาตรฐานสากล ได้สัมผัสความมหัศจรรย์แห่งทุ่งดอกผัก ซึ่งเป็นการทำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ผักในระบบเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ สาม ไร่